เขาใหญ่ยังมีอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่ต้องถูกใจคนรักธรรมชาติ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่มีลำธารที่สวยงามอีกแห่งของเขาใหญ่ แถมยังมีสัตว์ประหลาดซ่อนตัวให้นักท่องเที่ยวค้นหา
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ก่อนเดินทางต่อไปสวนสัตว์แห่งเดียวในเขาใหญ่ที่จะไปหลงกับความน่ารักของเหล่าสัตว์แปลก
ตุ๊กแกขนตา
ปิดทริปดีๆในสวนดอกไม้หลากสีสัน และคาเฟ่สวยๆที่ทุกคนจะประทับใจ
ที่ชอบมากๆเพราะว่าเราได้มาอยู่กับธรรมชาติ
ในหลงรักไทย Lost in Thai Mystery
Good morning from เขาใหญ่ค่ะ เรายังหลงกันอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ แต่ว่าเช้าวันนี้เราก็จะเริ่มต้นด้วยความสดชื่นกับร้านกาแฟ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่เราจะไปลงเรือกันค่ะ ตรงนี้คือตลาดน้ำผุดนะ ตลาดน้ำผุดเราจะไปลงเรือพายคายัก ที่คลองลำตะคองเลยนะคลองลำตะคองเป็นวิถีชีวิตชุมชนนะคะ ที่เราก็จะได้เห็นแบบบรรยากาศของคนที่อยู่เขาใหญ่จริงๆ ที่เขามารวมตัวกันทำเป็นวิสาหกิจชุมชน วิถีชุมชน บ้านท่าช้าง ลงจากเขาใหญ่มาแค่นิดเดียวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปหลงกับธรรมชาติ หลงรักเจ้าของร้านกาแฟ หลงรักเพราะว่าเจ้าของร้านกาแฟเนี่ยบรรยายเกี่ยวกับเรื่องกาแฟดีมาก ทำให้รู้สึกว่าการกินกาแฟมันแบบสดชื่นมากขึ้นเสร็จแล้ว เดอร์ตี้อร่อย ได้เวลาไปลงเรือแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ นี่ใช่ที่คลองลำตะคองใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็คือที่เราจะลงเรือค่ะ
ค่ะ
อ่าพายเรือระยะไกลระยะใกล้ค่ะ
พายเรือ
มีสองระยะ
อ๋อ มีสองระยะระยะใกล้ก็คือประมาณกี่ร้อยเมตรคะ
ค่ะ อ่าประมาณสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร ระยะไกลเท่าไหร่คะ
อ่าห้าร้อยเมตรแล้วไปไปกลับก็
ห้าร้อยเมตร หนึ่งกิโล เราต้องจัดเต็ม เอาให้แบบสุด หนึ่งกิโลไปเลยค่ะ ไปกลับ ไปกันต่อ โอ้โหเดี๋ยวบอกนะใครใครใครจ่ายหนูมาลูกเดี๋ยว สวัสดีค่ะ อ่ะน้องคนละยี่สิบคนละยี่สิบ มาจากไหนกันคะ นี่น้องๆน่ารักบ๊ายบายหน่อยมาจากมสวทางนี้ด้วยนี่ไปกับพี่ไหม
ไปเลย
ไป ไม่ใช่แค่พี่นะที่อยากให้น้องไปเนี่ยพี่ๆข้างล่างนี่เขาโอ้โหยิ้มกันใหญ่เลยเดี๋ยวอย่าลืมไปใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะลูกนะบ๊ายบายอุ้ยตรงนู้นมีน้ำตกด้วยอ่ะไปลงเลยนะ ตอนนี้เราลงมาในเรือแล้วนะคะ คือตรงนี้เป็นต้นน้ำลำตะคอง น้ำลึกไหมน้ำลึกไหมสี่เมตรเลยเหรอ เพราะฉะนั้นเสื้อชูชีพต้องใส่นะสำคัญมาก น้องน้องอะไรครับ น้องลี่วันนี้พี่จะฝากชีวิตไว้ที่ลี่นะน้องลี่จะพาไปที่ตรงน้ำผุดดูในภาพอะนะ เป็นคลองที่ใสมากๆ คือตอนนี้ฝนมันตกมันก็เลยทำให้สีน้ำมันขุ่นนิดนึง มีการตกแต่งบรรยากาศความเป็นธรรมชาติน้ำกัดเซาะจนหินมันเป็นรูๆเหมือนแบบคือเวลาที่เราไปเที่ยวพวกแบบสวนสัตว์หรือว่าซาฟารีอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ของจริง มีน้องกระรอกสีขาว ไปไหนแล้วอ๋อนู่นนู่นไปนู่น ช่วงนี้ น้องลี่บอกว่ามีกระรอกมากินลูกมะเดื่อ โหย แล้วคือต้นไม้ที่นี่มันใหญ่มากอะนะก็เลยแบบเหมือนมันโค้งมาปกคลุมทำให้มันไม่ร้อนนะคะชิลมากเวอร์ คือหน้าฝนที่มันตกลงมามันก็ทำให้แบบ ข้างๆมันก็เขียวอยู่เรื่อยๆด้วยนะ น้องบอกว่าน้ำเส้นนี้แหละคือมาจากเหวสุวัต น้ำตกเหวสุวัตที่อยู่ในอุทยานเลยเนาะเมื่อวานพี่ไป เหวนรกมา
มีน้ำไหมครับข้างใน
เยอะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าฝนมันเพิ่งตกไงน้ำมันก็เลยแบบเยอะเลยอ่ะก็เลยถือว่าโชคดีมากนะ ที่เราแบบได้เห็นน้ำอันนี้เขาบอกไปเรื่อยๆถึงเหวสุวัตเลยนะคะ
เหรอ
ใช่
ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าบ่อน้ำผุดธรรมชาติครับ
อ๋อ
ใช่ครับตาตาน้ำที่ว่าผุดขึ้นมาเลยจะอยู่ด้านบนนู้นครับใช่ครับเราต้องเดินขึ้นไปครับจะอยู่ด้านใน
อยู่ด้านในตรงนู้น
บ่อแรก ใช่ครับจะเป็นตาน้ำ
พูดถึงน้ำผุดปากช่องหรือว่าน้ำพุธรรมชาติคือเกิดจากน้ำฝนที่ตกสะสมอยู่ชั้นใต้ดินค่ะก่อนที่จะสะสมมากพอแล้วก็เกิดเป็นตาน้ำผุดขึ้นมาจากผิวดินผุดออกมาตลอดทั้งปีเลยน้ำจึงมีความใสสะอาดแล้วก็มีสีคล้ายกับสีฟ้าอมเขียวแต่ว่าวันนี้ที่เรามานะคะเนื่องจากว่าฝนเพิ่งจะตกลงมาน้ำก็อาจจะไม่ใสมากคนที่พามาเที่ยวเล่าให้ฟังบอกว่าถ้ารอประมาณ สองถึงสาม วันน้ำเนี่ยจะใสเป็นสีฟ้าอมเขียวเลยค่ะเนื่องจากว่าน้ำที่ผุดขึ้นมาได้ผ่านการกรองจากชั้นหินที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตสูงน้ำจะมีความเป็นด่างสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นแม้จะใสแจ๋วแค่ไหนแต่ดื่มไม่ได้นะคะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มหรือว่ากินค่ะเพราะว่าจะสะสมในร่างกายจนอาจจะมีผลต่อสุขภาพได้น้ำผุดปากช่องหรือว่าน้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามีบ่อหรือชั้นลดหลั่นกันไปประมาณสี่บ่อแล้วก็มีฝายกั้นน้ำจึงมีลักษณะเป็นน้ำตกที่สามารถลงเล่นน้ำได้อีกด้วยค่ะยกเว้นบริเวณที่เป็นตาน้ำที่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ส่วนกิจกรรมยอดฮิตอย่างการพายเรือคายักหรือจะมาลงเล่นน้ำก็สดชื่นมากๆแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้แต่ชุมชนที่นี่ก็ช่วยกันดูแลและกำชับนักท่องเที่ยวให้ช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อให้น้ำที่นี่จะได้สวยใสๆไปนานๆเลยค่ะ
น้องน้องอย่าไปใกล้มากพี่กลัวเดี๋ยวอยู่ไหน
นู่นนะครับข้างในตัวดำๆหัวดำๆเห็นไหม
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเฮ้ย
นี่ตัวผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องอยู่เดี๋ยวพี่พี่ตกใจ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องอย่าไปใกล้มากเราเราอยู่ไกลๆก็ได้พี่กลัวเนาะ พี่พี่ตัวใหญ่มากคืออันเอ้ยเราได้เห็นทั้งตัวเมียทั้งตัวผู้เลยอะตัวเมียสีเขียวแล้วเนี่ยตัวผู้ โอ้ ต้องมุมนี้เลยมุมนี้โอ้ เมื่อกี้น้องลี่บอกว่าตรงนี้เราเจอตัวตะกองใช่ไหมคะเรียกตะกองปะ
ใช่ครับพื้นที่จะเรียกตะกองครับ
อ๋อคือคล้ายๆแบบกิ้งก่าเหมือนกับจะเป็นอีกัวน่าก็ไม่ใช่จะเป็นกิ้งก่าก็ไม่เชิงสีเขาเขียวๆแต่หางเขาจะแบบลายๆ โชคดีมากมันก็ไม่ได้เจอกันง่ายๆเนาะแล้วก็เป็นสัตว์สงวนเพราะว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมีมีแค่ที่นี่ด้วยใช่ไหม
น่าจะมีหลายที่ครับแต่ว่าพวกนี้ชอบอยู่ตาม
อ๋อ
ตามพวกริมน้ำ
ตามริมน้ำดำน้ำได้ด้วย
ใช่ครับ เพราะถ้าเขาเบื่อเขาก็กระโดดลงน้ำเลยครับ
เฮ้ย <laughs> เบื่อปุ๊บกระโดดลงน้ำอย่าเพิ่งกระโดดมาตอนนี้นะเพื่อนอันนี้เป็นตัวเมียนะคะถ้าตัวผู้มันจะต้องมีตรงแก้มเป็นสีเข้มๆกว่านี้หน่อยสีจะดำเลยใช่ไหมแล้วตัวผู้คือตัวมันจะใหญ่มาก น่ารักอ่ะ คนในชุมชนเขารักที่นี่มากๆนะคะไม่ว่าจะไปคุยกับคุณป้าหรือว่าได้คุยกับน้องที่พาเที่ยวเขาจะภูมิใจในการพูดถึงแบบบ้านของเขาว่ามันสวยงามอุดมสมบูรณ์แล้วก็ตาดีมากเห็นธรรมชาติอย่างเช่นแบบพอเจอพวกตะกองเจอลิงนะก็จะเล่าให้ฟังเห็นกระรอกตัวเล็กๆกำลังกินอยู่ด้วยโหมันเป็นความรู้สึกที่ธรรมชาติมากๆมันแตกต่างจากการไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะเพราะว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้เขาอยู่ในป่าแล้วก็อยู่ตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นหลงรักเขาใหญ่ก็ต้องมาที่บ้านน้ำผุดท่าช้างสุดยอด เพราะโอเคแล้วมาฟ้า อย่า ให้เธอได้กี่ตอนนี้เราอยู่ที่ BONANZAexoticzoo นะคะก็จะได้มาเล่นกับเนี่ยบรรดาน้องสัตว์ที่ เป็นสัตว์แปลกนี้มาแคะ ป้อนแครอทไปเรียบร้อยอิ่มได้เล่นอย่างใกล้ชิดแต่เขาให้ระวังม้ากัด มองมองนี่ม้าจริงนะไม่ใช่ม้าใส่ถ่านนะคะ มาในนี้เนี่ยคือพลาดไม่ได้เราจะต้องไป เลี้ยงเด็ก เด็กของเราอยู่ข้างในเตรียมนมมาแล้วแต่เด็กที่ว่าคือ <laughs> น้องสิงโต แต่เป็นสิงโตขาวเนาะ อ่าคือพี่เขาเปิดเนี่ยแล้วพี่ขังขังหนูอยู่ในนี้ไปนะ
ใช่
ไว้เดี๋ยวก่อนสิอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะเราเราจะได้ป้อนน้องยังไงคะ
ได้อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน บนโต๊ะเลยครับเดี๋ยวนั่งรอบนโต๊ะเลย
อ๋อไม่ต้องเข้าไปในกรงใช่ไหมคะ อ๋อ ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เข้าไปให้ไปอยู่ในกรงอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะนั่งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นตักเลย
ให้น้องขึ้นตัดเลยอันนี้คือเป็นนม
ใช่ นม เค เอ็ม อาร์ ครับ
สำหรับสิงโตขาวโดยเฉพาะอ่า
ใช่ อ่าเดี๋ยวคนพี่ขยับขึ้นไปนิดนึงอ่าพอ
ขยับขึ้นโอเค
นั่งยืดขายาวๆได้เลย
ยืดขาอย่างนี้นะ โอเค
อ่าเดี๋ยวให้น้องขึ้นมานี่เลยนะครับพี่อ่าเขาจะเปิดจุกเลย
โอเคค่ะ เปิด พี่มาอยู่ใกล้ๆด้วยนะ
ได้ได้ผมจะอยู่ใกล้ๆพร้อม save ตลอดเวลาอ่าเดี๋ยวให้น้องเริ่มตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่ถือขวดนมข้างนี้อ่าถือไว้ต่ำๆอย่างนี้พอน้องมา
โอเคโอเค โอเค ได้ค่ะ คือว่า เราก็ตื่นเต้นอยู่นะ
พอน้องมาคาบขวดนมได้นะครับพี่ยกขึ้นอย่างนี้แล้วไม่เกินหน้าตัวเอง
โอเค ค่ะ
รูปจะออกมาสวยเลย
โอเคค่ะ
ตอนกินนมเนี่ยลูบเขาเต็มที่เลย
พี่มาใกล้ๆได้นะ <laughs> นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย เมื่อกี้เขาสอนว่าอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะพี่พี่ใจเย็นใจเย็นสโน สโนค่ะ
อ่าแล้วยกขึ้นกดโลกอ่าแค่นี้ครับอ่า
โอ้โอ้โอ้ ดูดอร่อยเลย
ตัดเล็บให้แล้วไม่ต้องกลัวแค่นี้ครับแค่นี้กดค้างไว้
มือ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 น้องเขาก็จะแบบหนาๆเหมือนแมวแต่ว่าตัวใหญ่
เหมือนแมวครับเขาจะนวด
ก็ก็ไม่เหมือนมากนะ โอ้ยเดี๋ยวน้องคู่มีน้องขู่มองเหมือนว่ามันหมดแล้วอะ
Here's to me. Tell myself I'm gonna be alright. So cheers, yeah, cheers to me. So cheers, yeah, cheers to me.
มาดู exotic นะคะ ที่เป็นสัตว์ exotic ก็ต้องมีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยอย่างตรงนี้ก็จะมีโอ้โห น้องนี่น้องๆจระเข้ อีกัวน่าแล้วก็มี bearded dragon rhino iguana ตัวใหญ่มากเลยอะพี่หนูไม่เคยเห็นตัวเลยมันใหญ่ขนาดนี้นี่ไงพี่เหลือมกำลังขดตัวอยู่ตรงนี้นะคะเคยดูหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะที่เรามองแล้วเราก็มีมนต์วิเศษ
มองนี่มอง
มนต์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 วิเศษแล้วเสร็จปั๊บแล้วก็ ฉกมาใส่ <laughs> ที่มันหลุดออกมาเลยอ่ะเอ้ยพี่ไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยพี่ไม่ต้องออกมาก็ได้ดูเฉยๆไม่ต้องเอาออกมา <laughs> พี่เขาก็อยากให้เราใกล้ไม่ต้องเอาออกมา ตุ๊กแกขนตาตุ๊กแกนี่กินอะไรคะ
ตัวนี้กินผลไม้ครับ
แมลง เฮ้ย
ผลไม้เป็นหลัก
ก็น่ารักอยู่นะตุ๊กแกตัวเนี้ย พี่ไม่ได้เป็นอะไรโอ้โห เรา ทีมเราอะชอบอยู่โซนเนี้ยสองชั่วโมงแล้วยังไม่ไปไหนชอบ เดี๋ยวเราไปเล่นกับยีราฟนะยีราฟก็จะคือว่าอ้าวเพื่อนมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนโหเพื่อน มาเราไม่ได้มามือเปล่า น่ารักอ่ะน่ารักโอ้ยตัวนั้นตัวน้อย มาลูกมาลูกมา อี สวัสดีเธอมามาอ้าวเมินน่ะโอ้เพื่อนเมิน โอ้โหลิ้นลิ้นไปแล้วขอจับหน่อย ให้เพื่อนตัวนี้บ้างให้ตัวนี้บ้างโอ้โหเราก็ลิ้นยาวเลยอ่ะนอกจากคอเรายาวแล้วลิ้นเราก็ยาวไม่ธรรมดาเอาน้องตัวนี้บ้าง โอกี้
โอกี้
ปกติเนี่ยนิสัยของโอกี้เขาจะชอบเก็บเรื่องราวบรรยากาศเวลาที่ไปเจออะไรมาถัดมาโตโต้มีเสียงสูงเป็นเอกลักษณ์โตโต้เห็นไหมเห็นไหมหันมาแล้วเนี่ยตัวนี้รณวิทย์ นู่นนู่นนู่นพี่รณเดชชื่อเล่นชื่อว่าพี่หนึ่ง <laughs> เฮ้ยน้องน้องเยอะมากเลยอ่ะทำไมเชื่องจังเลยน่ารักอ่ะ เขาส่งกำลังใจ รักรัก ไปแล้วนะ อ่าโอเค เรามาอยู่กันที่ Hokkaido Flower หุยเอาจริงนี่วันนี้มาเที่ยววันธรรมดาแต่ว่าคนเยอะมากเลยอะเยอะจริงนี่ให้ดูนะคะว่าบรรยากาศเขาทำเป็นเหมือนคล้ายๆคาเฟ่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะหู นี่มุมนี้มันคือเป็นมุมที่แบบสุดยอดมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราจะอยู่ สวนดอกไม้แบบนี้แล้วก็ท่ามกลาง หุบเขาของเขาใหญ่โห ใหญ่มากเป็นแบบวิวพาโนรามาแล้วนี่ค่ะแนะนำนะเอาจริงเวลาที่ถ่ายดอกไม้สวยๆอ่ะจะเป็นช่วงตอนประมาณสัก สามสี่ โมงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังเริ่มแบบ ตกลงมาโอ้ นี่ค่ะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่เสื้อผ้าที่มันแบบสีสดใสให้มันตัดกับสีของดอกไม้มันก็จะยิ่งทำให้เราดูแบบน่ารักโซคิวมากขึ้น และเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะบางคนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นชุดกิโมโนด้วยค่ะดูดอกไม้สีสดใสมาก โห หน่อยแน่ไม่รู้ว่าว่าดอกไม้ตรงนี้มันคือดอกอะไรบ้างนะคะแต่ใช้คำว่ามันเป็นดอกไม้นานาชนิดนานาพันธุ์หลากสีสัน คือถ้าวันไหนเราใส่เสื้อสีแบบเหลืองมาอย่างเงี้ยเราก็มายืนตรงดอกไม้ที่มันเป็นสีแดงนะเราก็จะแบบสวยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใส่ชุดสีแดงมาเราก็มายืนตรงดอกไม้ที่มันเป็นสีม่วงสีชมพูเงี้ยมันก็จะทำให้เราดูแบบโดดเด่นท่ามกลางดอกไม้ดอกไม้นี่มันคู่กับผู้หญิงจริงๆนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือเป็นที่รวมของผู้หญิงนะคะ
Moving to the rhythm, come with me and sing me that sweet melody. Shower me in your company.
สวยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยไหมคะแต่เราอยู่กันแค่เขาใหญ่ใครที่หลงรักดอกไม้ ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่แหละ เอาจริงๆนะมันสวยมากอ่ะมันสวยมากแบบต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็ที่เขาใหญ่ไม่ได้มีแค่ที่สวนนี้นะคะคือเผื่อสำหรับคนที่มาเขาใหญ่แบบโอ๊ยทำไมสวนนี้คนเยอะอยากจะแบบไปสวนอื่นบ้างมันก็จะมีหลากหลายสวนให้เราเลือกนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะวิวข้างหลังมันเป็นแบบเขาใหญ่ เห็นผืนป่าสีเขียวๆ แล้วก็เอกลักษณ์ของฮอกไกโดที่นี่นะคะฮอกไกโด Flower ก็คือจะมีอาคารที่เป็นคล้ายๆกับแบบที่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนู้น ถ้าใส่ชุดกิโมโนมาถ่ายรูป ก็นึกว่าเช็คอินอยู่ญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะ เป็นอีกทริปที่เต็มไปด้วยสีสันมากมายของเขาใหญ่จริงๆค่ะ เติมเต็มความรู้สึกได้มาพักผ่อนได้มาชาร์จพลังกายพลังใจดีมากๆ แล้วมันก็คงจะดีกว่านี้ถ้าธรรมชาติอย่างนี้นะคะ อยู่กับพวกเราไปอีกนานแสนนาน เพราะฉะนั้นมาเที่ยวเขาใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแล้วค่ะ ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติกันด้วย พอเราดูแลรักษาธรรมชาติแล้วธรรมชาติก็จะได้ดูแลเราด้วยนั่นเองนะคะ ใครอยากมาหลงรักเขาใหญ่หลงรักไทยแบบไหนแน่ มาเที่ยวเขาใหญ่กันได้นะคะ LostInThaiMystery หลงรักไทย
เราเป็นลูกหลานเกษตรกรนำภูมิปัญญาจากพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วทำให้มันไปสู่ตลาดสากลให้ได้
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
เราทำสินค้าที่ยากแล้วก็ทำจนสำเร็จได้
ทุกคนจะภูมิใจมาก พูดได้เต็มปากเลยผ้าฉันสวย ทุกคนเป็นเจ้าของ
เราได้ทำงานกับเกษตรกร คือไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือเขาอย่างเดียว เขาเองช่วยเหลือเรามากๆด้วยซ้ำ
ทุ่งรวงทอง ท้องนาบ้านเรา